รอบนี้ได้สมเด็จบางขุนพรหมปี 2531 มาแบบยกชุดเลยค่ะ มาเปิดดูว่าข้างในมีพิมพ์อะไรกันบ้างนะคะ ในกล่องนี้จะเป็นชุดกรรมการมีทั้งหมด 12 พิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละองค์กันค่ะ พิมพ์สมเด็จปรกโพ ด้านบนเศียรพระจะมีใบโพอยู่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ลักษณะองค์พระจะล่ำและมีความสมมาตร พิมพ์เส้นด้าย ลักษณะฐานพระจะเป็นเส้นเรียวเล็กเหมือนกับเส้นด้าย พิมพ์ทรงเจดีย์ องค์พระจะมีลักษณะป้อมๆและคล้ายกับเจดีย์ พิมพ์ฐานแซม ช่วงกลางฐานจะมีเส้นแซม เลยเรียกว่าฐานแซมค่ะ พิมพ์ฐานคู่ ลักษณะพิมพ์จะเหมือนกับฐานแซม แต่ว่าที่ฐานด้านล่างสุดจะเป็นฐานคู่ พิมพ์สังคติจะมีเส้นคู่ที่หน้าอกคล้ายกับเส้นสังคติ พิมพ์อกครุฑเศียรบาท ลักษณะอกจะนูนเหมือนกับพญาครุฑและเศียรพระจะป้านเหมือนกับบาทพระ พิมพ์บัวตูม เกศด้านบนจะคล้ายกับดอกบัวตูม พิมพ์ไสยาสน์ก็คือจะเป็นลักษณะพิมพ์พระนอน พิมพ์คะแนนจะเป็นพิมพ์สมเด็จไซส์เล็กที่สุดเลยเรียกว่าเป็นพิมพ์คะแนน สุดท้ายคือพิมพ์จันลอย มีลักษณะกลมและองค์เล็กค่ะ ฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ